ตกปลาและรีวิวเบ็ดตกปลาใน ถ้าคุณสนใจเข้ามาดูนะครับ แล้วแต่เลย ชวนเพื่อนเข้ามาดูด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะกดติดตาม กดแชร์ และพิมพ์คอมเมนต์กันด้วยล่ะ เอาล่ะ เราไปรับชมรายละเอียดได้เลยในการใช้เบ็ดตกปลา
เบ็ดตกปลาไม้หรือก้านไม้ธรรมดา ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เป็นไม่ใช่ไอเทม มันเป็นเบ็ดตกปลาสุดคลาสสิก เป็นเบ็ดตกปลาเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แต่เป็นของที่ก็กระจอก กระจอก อย่างน้อยก็ไม่ได้แบบกระจอกกว่านะ แต่แค่มันไม่มีค่าสถานะอะไรเลย แค่มันไม่มีค่าสถานะอะไรเลย <laughs> มันไม่ใช่-0หรอก ก็พูดเฉยๆอ่ะ มันไม่ได้ฮา ก็คือไอ้ก้านไม้ธรรมดาเนี่ยไร้ค่า ไอ้ก้านไม้ธรรมดาเนี่ยไร้ค่า
เบ็ดตกปลาพลาสติก หรือเบ็ดตกปลาก้านไม้พลาสติก เพิ่มความเร็ว 10% เพิ่มโชค 15% เพิ่มโชค 15% การควบคุม 0% ความยืดหยุ่น 10% รับน้ำหนักได้แค่ 100 กิโล ก็มันก็ไม่ได้แย่นะเบ็ดตกปลาเนี่ย แต่ใครอยากซื้อก็ซื้ออ่ะ มันแล้วแต่คนชอบ ถ้าจะเก็บเอาไว้เป็นสกินก็ได้ หรือเก็บเอาไว้เป็นเบ็ดตกปลาเยอะๆ แล้วแต่คนชอบเลยเบ็ดตกปลานี่ก็อยู่ระดับปานกลางเหมือนกับเบ็ดไม้
เบ็ดตกปลาฝึกซ้อม หรือแท่งฝึกซ้อม เพิ่มความเร็ว 10% ลบโชค 70% การควบคุมเพิ่ม 0.2% ความยืดหยุ่น 20% รับน้ำหนักได้ 9 กิโลกรัม เบ็ดตกปลานี้เป็นแท่งฝึกซ้อม ซื้ออยู่ที่ร้านมูสวูด อยู่บนเกาะมูสวูด เกาะเริ่มต้นเลย เกาะเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่ ก็ซื้อได้มันแล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็อยู่ระดับปานกลางเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นของระดับปานกลาง
เบ็ดตกปลาก้านด้วน หรือเบ็ดตกปลาสีแดง เพิ่มความเร็ว 45% ลบโชคดี 15% เพิ่มการควบคุม 0.05% ลบความยืดหยุ่น 12% รับน้ำหนักได้ 175 กิโลกรัม เป็นเบ็ดตกปลาสีแดงซื้อจากเกาะมูสวูด เกาะเริ่มต้นเลย ซื้อจากพ่อค้า มันเป็นเบ็ดตกปลาก้านด้วน เบ็ดตกปลาอันต่อไปจะเป็นเบ็ดโชคดี หรือแท่งโชคดี แท่งโชคดีมีความเร็วลบ 30% เพิ่มโชคให้ 60% แท่งโชคดี แท่งโชคดีมีความเร็วลบ 30% เพิ่มโชค แล้วก็การควบคุม 0.05% ความยืดหยุ่นของก้านเบ็ดตกปลาโชคดีลบ 12% ส่วนการรับน้ำหนักได้ 175 กิโลกรัม ความเร็วล้อมันลบแค่ 30 แต่โชคมันเพิ่ม 60 แท่งโชคดีนี้หาซื้อได้ที่ร้านมูสวูด อยู่บนเกาะมูสวูด เกาะมู เบ็ดตกปลาอันต่อไปเป็นเบ็ดก้านคาร์บอน หรือเบ็ดตกปลาก้านคาร์บอน ก้านคาร์บอนนั้น ลบ ความเร็ว 10% เพิ่มโชค 25% การควบคุมเพิ่มแค่ 0.05% ความยืดหยุ่น 10% รับน้ำหนักได้ 600 กิโลกรัม มีแค่นั้นแหละ อยู่ระดับปานกลาง มันแล้วแต่คนซื้อ แต่อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันอัปเกรดได้หรือเปล่า เพราะว่าเบ็ดตกปลาบางอันมันสามารถอัปเกรดขึ้นได้ แต่ก็เป็น เบ็ดตกปลาที่ดีนะก็ไม่ได้แย่ เพราะว่ามันเพิ่ม 0.05% ก็คือการควบคุมเนี่ยเพิ่มเยอะเลย และไอ้ส่วนเรื่อง ลบความเร็วเนี่ยแค่ 10% ก็ไม่ได้แย่
ความสามารถของก้านยาวหรือ เบ็ดตกปลาก้านยาวที่ทำมาจากไม้ ไม่ใช่ความสามารถ ความเร็วล้อ 20% โชคดี 30% แต่ลบการควบคุม 0.1% แล้วก็ความยืดหยุ่น 0 น้ำหนักมีแค่ 1,200
คือเวลาตกปลาคุณจะสังเกตได้ว่ามัน ตกปลาได้แบบ น้ำหนักน้อยและ ข้อเสียก็มีเยอะอยู่ เพราะว่าข้อเสียมันไปลดอยู่ที่ความเร็วล้อ ความเร็วแบบในการหมุนน่ะ
หมุนว่าปลามาเร็วๆอ่ะแล้วมันก็ไป ลดค่าสถานไปลดพวกการควบคุม ลดไป 0.1% มันไปลดเยอะมากเลยอะลดเยอะจนถึงแบบเห็นได้ชัดอะ ว่าแบบกากแค่ไหนอะ ส่วน วิธีซื้อก็อยู่ที่เกาะมูสวูด เวลาจะไปหาซื้อก็ไปอยู่ที่เกาะมูสวูดเกาะจุดเริ่มต้นของผู้เล่นทุกคน
เบ็ดตกปลาแมกมาหรือก้านแมกมา ลบ ความเร็ว 70% เพิ่มโชคแค่ 15% การควบคุม 0% ความยืดหยุ่น 0% รับน้ำหนักได้ 1200 หรือ 1,200 กิโลกรัม น้ำหนักมีแค่นั้นแต่ข้อดีคืออย่างหนึ่งมันสามารถตกปลาลาวาได้ก็จะเป็นแบบ ปลาที่มันอยู่ในลาวาหรือแบบพวก อยู่ในภูเขาไฟเราก็สามารถตกได้ แบบชิวๆอ่ะแต่ข้อเสียมันจะอยู่ตรงที่ว่าความเร็วมันลดไปถึง70เลยแล้วนั่นแหละถ้าเราเจอปลาหายากอ่ะความเร็วนั่นน่ะคือบรรลัยเลยเจอปลาหายากปุ๊บเราก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เพราะว่ามันตกยากมาก เบ็ดตกปลาก้านฟีนิกซ์ หรือจะเรียกสั้นๆว่าก้านฟีนิกซ์ หาซื้อได้จากเกาะโบราณไม่ก็เกาะที่มันอยู่ห่างไกล ส่วนข้อดีก็คือความเร็วล้อ 55% โชคดี 35% การควบคุม 0.05% ความยืดหยุ่นลบ 10% เลย ส่วนกิโลกรัมสูงสุดก็ 4,000 กิโล ก็คือสามารถรับน้ำหนักของอยู่ใต้น้ำได้ 4,000 กิโลกรัม ก็เป็นเบ็ดตกปลาที่ดีมาก เบ็ดนี้มีโอกาส 40% ที่ปลาจะติดไฟ ก็ มันสามารถติดไฟได้มีโอกาสแค่ 40% ที่เราจะตกปลาแล้วปลานั้นจะโดนย่างไฟเลย เหมือนแบบมันย่างไฟมาแบบดิบๆอ่ะ ย่างไฟมาตั้งแต่ไหนแล้วไม่รู้ มีโอกาสแค่ 40%
เบ็ดตกปลาหินหรือก้านหินเพิ่มไม่ใช่เพิ่ม ลดความเร็ว 25% เพิ่มโชคดี 10% การควบคุม 0% ความยืดหยุ่น 5% รับน้ำหนักได้ 900 กิโลกรัม ก็ มันลดแค่ความเร็วเนาะ เป็นก้านหินก็ไร้ค่า เป็นของที่ไร้ค่าที่สุดเลย เหมือนกับ ก้านไม้ยาวอ่ะ ไอ้เบ็ดตกปลาที่มันทำมาจากไม้แล้วมันยาวๆอ่ะ แม่งไร้ค่าเหมือนกับไอ้ก้านหินเลย เป๊ะๆเลย จะซื้อไปทำไมก็ไม่รู้ แต่เราก็ซื้อเพื่อมารีวิวเนาะ ถามแปลก ซื้อมาเพื่อรีวิว เป็นของระดับกาก
Da da da, ba ba ba, da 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 da, ba da ba, ba da ba, da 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 da, la da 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 da, do do da da da. Do ba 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 da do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  da da ba da ba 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 da da.